นะคะกับ Neo Life นะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
วันนี้รายการเชื่อมั่น Neo Life กับท่านประธานใหญ่ดรนพรุตหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันและสามีศรีสมและดรนพรุตเวชกุลต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุยกับนักขายทาง Neo TV สยามธุรกิจ และก็สื่อต่างๆ ในเครือของบริษัท Neo Life นะคะ ยังคงมีเรื่องราวของผู้ประสบความสำเร็จ นักขายคนเก่งของ Neo Life และก็ทีมงานมาแชร์ประสบการณ์ รวมถึงนำโอกาสดีๆในการทำธุรกิจ สู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า มาฝากเช่นเคยค่ะ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่ต้อนรับทีมงานคุณภาพทีมนี้ไปรู้จักกับทั้ง 3 ท่านพร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้ร่วมสนทนากับท่านรองประธานฝ่ายการตลาดของเรานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาชมอ้าวอยากจะรู้แล้วว่าเอ๊ะเขาใส่สูทแหมมีสีดำสี แดงเงี้ยอ้าวมันมีความเหมือนความต่างยังไงนะคะ แนะนำตัวค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ นิวไลท์สวัสดีค่ะ ดิฉันฐิติมาพรมหานิยม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life International จำกัดค่ะ
ค่ะ ท่านรองประธานฝ่ายการตลาดฐิติมาพรมหานิยม
ค่ะ
นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ร่วมสนทนากัน
ค่ะ
วันนี้ทีมงานก็ยังคงมีเรียกได้ว่า ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศค่ะ
นะคะคนหนุ่มคนสาวก็มาทำธุรกิจนีโอไลฟ์กันเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะท่านรองรวมถึง
ค่ะ
คนผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีนะ
ค่ะมีค่ะมีค่ะหลากหลาย
ใช่ไหมคะหลายอย่างมีหลากหลาย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้นำเสนอคน เรียกว่าสาวออฟฟิศคนทำงานประจำ
ใช่ค่ะ สองสาวสวยของเราวันนี้นะคะ
นะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ
นิวไลท์สวัสดีค่ะดิฉันจินดานาคกิ่งกูนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งว่าที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ
ค่ะ ท่านว่าที่ผู้จัดการจินดา
นาคกิ่งกูล
นาคกิ่งกูลจากจังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรี
ค่ะ
นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
นิวไลท์สวัสดีค่ะ ดิฉันพัศินาตาลสันนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life International ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้จัดการพระศรีนาจากจังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
นะคะ
ท่านรองก็อยุธยาค่ะ
ท่านรองดูแลอยู่ที่อยุธยานะคะท่านเป็นคนอยุธยาเป็นคนอำเภอ
ค่ะ อุทัยค่ะ
อุทัยนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เรียกได้ว่า ทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ มีทีมงานมีลูกทีมเนี่ยลูกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
ทั่วประเทศแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เองนะคะ จุดสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เลย คือการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ จากที่มองไม่เห็นโอกาสมาหลายปี
จาก ค่ะ
นะคะ แล้วก็เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองเมื่อปี 52 นะคะ
ค่ะ
ต้นปี 52 ได้เข้ามาศึกษา มาทำความเข้าใจกับธุรกิจตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ จากที่เคยคิดไปเองว่าเราคงไม่มีความสามารถจะทำได้นะคะแต่พอเข้ามาแล้วได้มาเจอตัวอย่าง
ค่ะ
คนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
จากคนที่ด้อยโอกาส อายุมากๆค่ะก็สามารถทำได้
ค่ะ หรือว่าบางคนเป็นคนป่วยด้วยซ้ำ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะพอได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เรื่องของอาหารเสริมไปฟื้นฟูอะไรต่างๆก็กลายเป็นนักธุรกิจ
ใช่ค่ะสุขภาพดีขึ้นค่ะ
ในทีมงานมีเยอะไหมคะแบบนี้
เยอะค่ะ เยอะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ คนที่สูงอายุนะคะส่วนใหญ่จะเข้ามาด้วยปัญหาสุขภาพแต่พอมามีสุขภาพดีใน
ค่ะ
Neo Life แล้วก็สามารถขายตัวเองได้
อื
นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสุดยอดมากนะคะกินแล้วสามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเข้ามาก่อน
ค่ะ
พอลูกๆหลานๆเนี่ยเริ่ม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ใช ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็ตามกันมา
ใช่ค่ะตามกันมาค่ะ
นะคะ ก็มีหลายหลายครอบครัว
หลายครอบครัวเลยค่ะ
ที่กลายเป็นครอบครัวนีโอไลฟ์ทั้งหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่
อืมค่ะอย่างตัวท่านเองเรื่องของสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
เป็นจุดใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคะแม้จะไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในตอนแรก
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าเหมือนกับหลายๆท่านนะที่อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยตั้งกำแพงตัวเองไว้ก่อนได้รับการเชิญได้รับการแนะนำอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอาว่าฉันทำไม่ได้ฉันจะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญใครจะไปขายใคร
ใช่ค่ะใช่คิดไป
อย่างเงี้ย ตอนแรกๆท่านคิดอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะคิดแบบนี้เลยค่ะก็เลยปิดกั้นตัวเองนะคะจนมาได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์
อื ม ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพเสร็จแล้วก็ตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะก็ดูมีคนทักอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็เลยสามารถขายตัวเองได้จากคนที่ป่วยอาการหนักมากๆป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการรักษาทางแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ก็ส่งผลให้เรามีสุขภาพ ที่ดีให้กับเขาเห็นนะคะให้ชาวบ้านเห็นเขาก็สนใจที่อยากจะดูแลสุขภาพกันก็เข้ามาสอบถามได้มาพูดคุยนะคะเราก็แค่แนะนำบอกต่อไปตามความเป็นจริงนะคะถ้าท่านอยากดูแลสุขภาพก็ลองเข้ามาดูนะอะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ก็เลยกลายเป็นการขยายองค์กร
นะคะ ใช่ค่ะ
ขยายทีมงานนะคะทีนี้เราก็เริ่มมีองค์กรแตกออกไปมากขึ้นมียอดขายในองค์กรมีการซื้อกินซื้อใช้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้
เพราะ
นำมาซึ่งเรื่องของธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะเรื่องของรายได้
นะคะ ค่ะคิดไหมว่าจะกลายเป็นนักธุรกิจกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างทุกวันนี้
ค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะจากตอนแรกคิดว่าตัวเองคือจริงๆแล้วที่สมัครทำธุรกิจ Neo Life เนี่ยค่ะจากที่ป่วยแล้วก็คุณแม่นะคะเห็นโอกาสที่น้องชายก็คือท่านประธานเกษดามหานิยมเนี่ยค่ะได้เข้ามาทำลาออกจากงานประจำมาแล้วก็มาตั้งใจทำธุรกิจ
ค่ะ
Neo Life
ค่ะ
เต็มที่นะคะก็เลย
ค่ะ
แม่ไปสมัครทิ้งไว้ให้แล้วตัวเองป่วยหลังจากป่วยแล้วเนี่ยค่ะดีขึ้นเพื่อนมาถามก็แนะนำบอกต่อไปนะคะจากเดิมก็คิดว่าตัวเองคงมาทำก็เผื่อจะมีรายได้
ค่ะ
สักเดือนละหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ค่ะพอเลี้ยงตัวเองได้ในตอนแก่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ไม่ได้คิดได้ฝันนะคะแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วระบบของบริษัทเรา
ค่ะแต่ด้วย ค่ะ
นำพาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เรานะคะ
ค่ะและที่สำคัญทีมงานด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะคะมีทีมงานที่แข็งแรงทีมงานที่ทำงานอย่างเรียกว่าโอ้โหตั้งใจเต็มที่
ค่ะเข้ามาแล้วก็ตั้งใจกันจริงจังเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะรวมถึงวันนี้ด้วยที่นำมาพูดคุยกันนะคะท่านหัวหน้าจินดานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่ผู้จัดการของเรานี่แหละนะคะเป็นยังไงมายังไงก่อนมาเจอนีโอไลฟ์นี่ทำอะไรมาคะ
ค่ะ เป็นสาวโรงงานค่ะอยู่ที่นิคมโรจนะ
อืม โอ้โรจนะนี่เขาสาวโรงงานสวยๆ
ที่จังหวัดอยุธยา
ค่ะ
เยอะนะคะ
แหล่งอุตสาหกรรม
ค่ะ ก็เป็น
นะคะ
ค่ะ
สาวโรงงานมา6ปี
เมื่อก่อนสวยอย่างนี้ไหมคะ
ก็ยังไม่สวยขนาดนี้
ไหนสวยขนาดนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ทำงานประจำอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
ค่ะ
6 ปี
ค่ะ
มาถึงยุคที่เขาน้ำท่วมกันด้วยไหม
ถึงค่ะ
ถึงนะได้เจอกับเขาด้วย
ค่ะ เจอกับเขาด้วยยังหนี
ค่ะ
อืม
น้ำไปอยู่ที่ลำพูนค่ะ5 เดือน
อืม อันหมายถึงว่าไปกับโรงงานส่งไปหรืออะไร
ใช่ค่ะโรงงานส่งไปน้ำท่วม
นะก็ต้องเรียกว่าระเหตุระเห
ค่ะ
เล่ร่อนไปเรื่อยเลยค่ะสักพักหนึ่ง
ไป สักพักหนึ่งนะ <laughs> จนในที่สุดก็เรียกว่าตอนนี้มาเจอธุรกิจนีโอไลฟ์
ใช่ค่ะ
จริงๆมาเจอได้ยังไงคะ
มาเจอได้ไงคือเนื่องด้วยคุณแม่เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี
อืมค่ะ
แล้วก็มีผู้จัดการจำลองนะคะเขาเข้าไปแนะนำคุณแม่ให้ลองมาทานอาหารเสริมตัวนี้ดูผลิตภัณฑ์แล้วคุณแม่เข้าไปทานอาหารเสริมแล้วสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม
ก็เลยมาแนะนำเรา
แม่เป็นอะไรไหมคะหรือว่า
ป่วยเป็นโรคไตอักเสบอะค่ะแล้วก็ปีกมดลูกอักเสบ
อืม ค่ะ
อืม
ท่อปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
<coughs> ค่ะ
รับมาคนเดียว3โรค
อืมเนาะ
ค่ะแล้วทานแล้วดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็มาแนะนำเราอีกทีหนึ่ง
แม่ก็เลยมาชวนเรา นะคะ ต้องถามก่อนอยู่โรงงานเนี่ยหนุ่มโรงงานสาวโรงงานก็จะมีการขายงานขายอะไรกันอยู่ที่นั่นมีไหมคะ
มีค่ะก็มีเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเคยทำอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยผ่านตรงนี้เลยค่ะ
อืม ไม่เคยทำงานขายตรง
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่ก็สามารถมาทำธุรกิจกับ Neo Life ได้
ค่ะ
นะคะเรียกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญ
ใช่ค่ะเป็นผู้แนะนำแล้วก็แบบว่าสุขภาพคุณแม่ดีขึ้นก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะจุดเริ่มต้นตรงจุดนั้นแต่ในแง่ของการทำธุรกิจล่ะคะในเมื่อเราไม่รู้จักเลยเนี่ย
ค่ะ ก็คุณแม่แนะนำก็เข้ามาศึกษา
อื
แล้วก็
ม
ค่ะ
เข้าฟังโครงการเรื่อยๆแล้วก็ได้ท่านรองประธานนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ช่วยแนะนำพาเข้าปฐมนิเทศที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยค่ะคอยให้
ค่ะ
ค่ะก็ส่งให้เดินตามระบบอะค่ะ
คำแนะนำตลอด
อืม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไรเรา
ตัวท่านเกิดมาจากระบบนะคะที่นำพามาทุกวันนี้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้ใช้ระบบ
ใช่ค่ะผลักดันทีมงานเข้าสู่ระบบ
ให้เข้าสู่ระบบ อื
ค่ะ
อย่างเดียวเลยค่ะแล้
ท่าน
มค่ะ
วจะสำเร็จไว
รองช่วยตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
แล้วเข้ามาศึกษาเต็มที่
นะคะจากจุดนั้นมาทำให้วันนี้เนี่ยตัดสินใจลุยนีโอไลฟ์เต็มที่ลาออกเลย
ค่ะ ลาออก ลาออกจากโรงงานเลยค่ะมาลุยนีโอไลฟ์เต็มตัวเลย
อืม ค่ะนะคะเดี๋ยวจะกลับมา
พอดีน้องก็เปิดเป็นสปาช็อปด้วย
อ๋อมีสปาช็อปด้วยอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อ
อยู่ที่บ้านเลขที่97/2นะคะหมู่5ตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณค่ะ
อ๋ออยู่ในเมืองเนาะ
ค่ะ
แม่เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันทำไมถึง มั่นใจแล้วเชื่อมั่นและตัดสินใจเปิดทั้งสปาช็อปแล้วก็ลาออกจากงานมาลุยนีโอไลฟ์เต็มที่นะคะไปคุยกับท่านผู้จัดการพศินาของเราบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเมื่อสักครู่บอกว่าอยู่ชลบุรีจริงๆแล้ว
ค่ะ
เป็นคนชลบุรีตั้งแต่กำเนิดไหมคะหรือยังไง
อืมไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่กำเนิดก็เป็นคนอีสานนะคะคนร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็มาไกลค่ะมาหางานทำมาหาเงิน
ค่ะ
จากบ้านมาไกล
แม่นี่เพลงขึ้นเลยนะเนี่ย
<laughs> จากบ้านมาไกล
ค่ะ
มาหาเงินโดยเฉพาะเลยเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวค่ะ
อืมค่ะตัดสินใจมาอยู่ที่
ชลบุรีค่ะทำงานจบมาก็คือมาทำงานที่นี่เขาจ้างก็มา
ชลบุรี ค่ะ อืม
ตามเขา
ค่ะหอบเอาความฝันมาด้วยไหม
<laughs> หอบเอาความฝันมาด้วยค่ะ
เนาะ ค่ะแล้วในที่สุดมาทำงานประจำ
ค่ะ
ค่ะอยู่ในส่วนในโซนอะไรยังไงคะ
เป็นธุรการของแผนกวิศวกรนะคะ
อืมเป็นโรงงานเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นโรงงานค่ะ
อืมแต่ว่าเราอยู่ในโซนของการทำธุรการ
ค่ะออฟฟิศค่ะ
ตึก ออฟฟิศของพวกวิศวกรทั้งหลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะทำงานประจำอยู่แล้วก็อยู่โรงงานเหมือนกันอันนี้มีประสบการณ์เหมือนกันไหมว่าในโรงงานนี้เขามีการมาแนะนำเรื่องอาชีพเสริมรายได้เสริมอะไรอย่างนี้กันไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็เยอะค่ะ
ค่ะ
ช่วงเบรกช่วงพักก็เปิดตลาดกันเยอะเลย
อืมเปิดตลาดกันเยอะนี่หมายเพื่อนๆหรือว่าเราด้วย
เพื่อนๆค่ะ
อ๋อเพื่อนๆใช่ไหม
เราก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบเปิดเผยมาก
อา
ขายอะไรที่ขายได้มีเวลาน้อยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราคิดไหมว่าเอออาชีพเสริมหรือว่าเราอยากมีรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยอยากเผื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
ก็คิดตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำงานมา 3-4 ปีนี้ก็รู้แล้วว่า รายได้เรามันจะ จบอยู่แค่ตรงนี้แหละ
ค่ะอนาคตในโรงงาน
อืม
มันมีเพดานอยู่
อืมค่ะ
เราก็พยายามหาอาชีพเสริมเพื่อที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
เรามอง เรามองเห็นอยู่แล้วล่ะเพดานมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวสักวันเราจะไปชนมันใช่ไหมก็เลยมองหาอยู่อาชีพเสริมอยู่
ค่ะ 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 ค่ะเราทำงานมีประสบการณ์มีความสามารถ
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเราน่าจะมีความคิดที่จะ ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างเป็นของตัวเองบ้าง
อืม อืมค่ะเอานี่เหมือนคนหนุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
คนสาวทั่วไปนะท่านรองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีธุรกิจอะไรสักอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นของตัวเอง
แล้วก็อยากได้อิสรภาพในชีวิตด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอยากมีเวลา
อืม
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะ
ว่าง